Everybody get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคยกับ ID Server 322 นั่นเองนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันก็ขออนุญาตเปิดมาในส่วนของโบนัสเติมเงินหรือว่าเป็นประวัติการเติมเงินเหมือนเช่นเคยนะครับ เพื่อที่ให้ดูว่า ID ผมเนี่ยเป็นสายฟรีจริงๆไม่มีการเติมเงินนะครับ เพราะว่าประวัติเติมเงินเนี่ยเป็นศูนย์นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นก็อยากจะไปอัปเดตพลังกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้อัพพลังขึ้นมาอยู่ที่ 7,640,000 แล้วนะครับผม ก็ยังคงเป็นอันดับที่1นะครับในส่วนของอันดับพลังนะครับ ตามมาด้วยอันดับที่ 2 จะเป็นคุณ G Not Max Power นะครับผม พลังก็อยู่ที่ 6,720,000 นะครับผม ส่วนอันดับที่ 3 ก็จะเป็นคุณ Get High X นะครับผม พลังก็อยู่ที่ 6,220,000 นั่นเองนะครับ ส่วนอันดับตัวละครสุดแกร่งเนี่ย ตัวด้วงผมเนี่ยใกล้จะแตะ 2 ล้านแล้วนะครับผม ตอนนี้พลังก็อยู่ที่ 1,978,000 นั่นเอง ก็เลือดด้วงผมตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ 2,810,000 นะครับผม ก็ได้ห่างกับเลือดด้วงของคุณจีนอสเนี่ยประมาณ100,000นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มอุปกรณ์ละกันนะครับผม วันนี้เนี่ยได้เก็บอุปกรณ์สีส้มไว้ทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับผม แล้วก็ อุปกรณ์สีม่วงอีก 1 ชิ้น มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับผมจะเป็นอุปกรณ์สีม่วงก็ผสานไปเลยละกันนะครับ ก็ได้มาเป็นหมวกอัศวินนะครับผมเข็มขัดนะครับผม โอ้ก็คือหมวกนั่นแหละครับผม <laughs> ก็ option ก็จะเป็นป้องกัน HP อัตรา damage แล้วก็อัตรา ลด damage นะครับผม ยังไงก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเป็นป้องกันนะครับ มาเริ่มกันที่อุปกรณ์สีส้มเลยละกันนะครับผม ชิ้นแรกผสานกันดูนะครับ โอ้โห ได้มาเป็นเสื้อต่อสู้นะครับผม ขอเป็น option HP HP เปอร์เซ็นต์ละกันนะครับ โอ้โห ได้เป็นป้องกันกับอัตรา critical นะครับผม ไม่ได้ใช้อีกแล้วนะครับ มาต่อกันชิ้นสุดท้ายนะครับผม ผสานไปเลย ก็จะเป็น นักโทษนะครับผม มาดู option กันนะครับ โอ้โห ป้องกันกับ ผลแม่นยำอีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยได้ป้องกันถึง 3 ชิ้นเลยครับ โอ้โห ถือว่าเกลือมากๆเลยนะครับผม แค่เปิดมาก็เกลือแล้วนะครับวันนี้ ก็วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของลานประลองหน่อยละกันนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยจะพยายามจัดทีมเพื่อที่จะขึ้นอันดับที่ 2 ให้ได้นะครับผม มาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถเอาชนะคุณนินจาวันเพื่อขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ของลานประลองได้หรือเปล่านะครับผม ทีมที่เขาใช้อยู่ณตอนนี้ก็จะเป็นคอหลักอย่างตัวกิโลกิโลนะครับผม แล้วก็จะมีตัวซอมบี้แมนมาด้วยนะครับด้วงเขาเนี่ยอยู่ 4 ดาวกับ 4 ดาวม่วงเลยนะครับผม ส่วนแทงท็อปเนี่ย 5 ดาวกับ 3 ดาวม่วงนะครับ ตัวหลักตัว damage เลยก็จะเป็นตัวทัสึมากินะครับผม 5 ดาวกับ 4 ดาวม่วงนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวราชาน่านฟ้าเนี่ย 5 ดาว 1 ดาวม่วงมาเพื่อ buff damage นะครับผม ทีมที่ผมจัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตำแหน่งเดิมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แต่ผมอยากจะให้ตัวราชาทะเลลึกเนี่ย ยืนได้ถึงหลังเกมนะครับผมก็จะลองสลับตำแหน่งดูแล้วกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมก็ไปท้าสู้ดูเลยแล้วกันนะครับผมก็น่าจะแพ้นะครับผมเปิดมารอบแรกนะครับโอ้โหแล้วก็ ตัวซอมบี้แมนเขาเนี่ยอยู่แถวหน้าด้วยนะครับผมโอ้โห ซอมบี้แมนยิงธรรมดามานะครับผมด้วงผม ulti คืนบ้างนะครับตามด้วยตัวคมบุนะครับผม ulti ไปนะครับผมเพื่อกัดก่อนนะครับ กัดก่อนแค่ตัวเดียวนะครับผมไม่ถึงตัวหลังนะครับเข้าสู่ turn ที่2นะครับ ทัสึมากิ ulti ตามลงมานะครับผมโอ้โห4,500,000 damage นะครับผมฝั่งผมเนี่ยตายไปทั้งสิ้น2ตัวนะครับเป็นตัวเกโลเกโลกับตัวคมบุอินฟินิตี้นั่นเองนะครับ นี่ครับผมราชาทะเลลึกผม ulti ฟรีไปแล้วนะครับ ทัสึมากิเขา ulti ลงมานะครับผมรอบนี้ ฝั่งผมก็ โดน debuff นะครับผมลด Max HP ไป 15% นะครับผม โอ้โหน่าจะแพ้ยับเลยนะครับผมรอบนี้ ดวง ulti ฮิวเลือดขึ้นมาแทบไม่ขึ้นเลยนะครับผม ถ้ามีอาวุธ3ดาวเนี่ยน่าจะดีนะครับ ราชาทะเลลึก ulti ไปนะครับผมทะลุถึงตัวเกโลเกโลเลยนะครับ ทัสึมากิเขา ulti มารอบนี้โอ้โห1,900,000นะครับผมเหลือแค่ด้วง โดนแทงท็อปไถเกือบตายนะครับผมแต่รู้สึกว่าเหมือนจะติดไม่ย่อท้อนะครับเมื่อสักครู่อ่ะเดี๋ยวผมขอสลับตำแหน่งหน่อยละกันนะครับก็จะให้ตัวราชาทะเลลึกกับด้วงเนี่ยมาอยู่ด้านล่างแทนละกันนะครับผมก็ไปท้าสู้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าก็ยังแพ้อยู่นะครับผม ไม่สามารถที่จะเอาชนะฝั่งเขาได้นะครับ โอ้โหเกโลเกโลผมตายค่อนข้างไวมากๆเลยนะครับ อ่ะรอบนี้ผมขอข้ามก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอแก้มือในรอบหน้าละกัน ยังไงก็แพ้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอสลับตำแหน่งอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผม ให้ตัวเกโลเกโลมาอยู่ด้านบนนะครับผมเอาตัววัคซีนแมนมาอยู่แถวกลางแทนนะครับดูเหมือนว่าก็ยังจะแพ้อยู่นะครับผม ซึ่งไม่สามารถเอาชนะตัว ทัสึมากิฝั่งเขาได้นะครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะครับผม ก็อาจจะต้อง ยอมอยู่อันดับที่ 3 ไปยาวๆก่อนนะครับผม ก็จนกว่าจะถึงต้นเดือนหน้านะครับ ที่ตัวยุงร่าง 2 เข้ามานั่นเองนะครับ เข้าสู่ turn ที่ 3 นะครับผม ทัตสึมากิเขา ulti ลงมานะครับผม 3,100,000 damage เลยนะครับ โอ้โห แรงมากๆเลยนะครับผม เกโลเกโลก็ ulti มานะครับผม ด้วงผมติดกระดูกหักด้วยนะครับ ด้วงผมก็ ulti ใส่ด้วงเขานะครับ ตายไปก่อนนะครับผม ราชาทะเลลึก ulti ใส่ซอมบี้แมนนะครับผม โอ้โห โดนสะท้อนกลับมานะครับ ราชาผมเนี่ยเกือบจะตาย น่าจะตายเพราะตัวทัตสึมากินะครับผม ตายจริงๆด้วยนะครับ แทงท็อปไถมานะครับผม โอ้โห แล้วก็เจอซอมบี้แมน ulti มานะครับผม ก็ดวงผมตายไปเลยนะครับผม ยืนไม่ไหวแล้วนะครับผม ก็ ผมคงจะไม่สามารถเอาชนะคุณนินจาวันได้นะครับผม ก็รอบสุดท้ายนะครับผม ท้ายที่สุดจริงๆนะครับ ก็ขออนุญาตท้าสู้ในส่วนของคุณจีนอตแม็กพาวเวอร์หน่อยละกันนะครับผม แต่คิดว่ายังไงก็น่าจะแพ้อยู่แล้วนะครับ ก็ท้าสู้ไปเลยนะครับ เปิดมาด้วยตัวโกลิบัสนะครับผม ulti มานะครับ ฝั่งผมเนี่ยติดกัดก่อนถึง 2 ตัวนะครับผมทำให้ฝั่งเขาเนี่ยได้ buff damage เพิ่มขึ้นอีก 20% นั่นเองนะครับ จีนอสเขาน่าจะค่อนข้างแรงมากๆนะครับผมใน turn แรกนะครับ ulti มา 6,600,000 นะครับผม เพราะว่าตัวจีนอสเนี่ยใน turn แรกได้ buff กระหน่ำแล้วก็ได้บวก damage เพิ่มอีก 20% นะครับผมจากการกัดกร่อนของตัวโกลิบาสนั่นเองนะครับ ฝั่งผมทำอะไรแทบไม่ได้นะครับผม โอ้โห ราชาทะเลลึกก็ไม่มีลูกไฟอีกนะครับ เข้าสู่ turn ที่ 2 นะครับผม โอ้โห จีนอส ulti มารอบที่ 2 1,500,000 damage นะครับผมก็เบาลงกว่ารอบแรกนะครับผม เพราะว่าตัวที่เหลือของผมทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นตัวแท้งทั้งหมดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ถึกในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมจะลำบากแล้วนะครับผม เพราะว่าเนี่ยครับทีมผมเนี่ยจะโดนลด Max HP ไปอีก 15% นะครับ ซึ่งฝั่งเขาเนี่ยไม่โดนลด Max HP นะครับ เพราะว่าตัว จีนอส เกโลเกโลผมเนี่ยตายไปซะก่อนนะครับ ตายเพราะตัวจีนอส ulti ในรอบแรกนั่นเองนะครับผม ราชาทะเลลึก ulti มานะครับผม 1,100,000 นะครับผม ด้วงเขาก็ ถึกนะครับผม เลือดก็ใกล้เคียงกับผมเลยนะครับ น้อยกว่าแค่ 100,000 เองนะครับผม ถือว่าไม่มากนะครับ โอ้โห โดน skill ยับยับเลยนะครับผม โดนกัดกร่อนกับเผาไหม้ด้วยนะครับ ตัวด้วงผม น่าจะตายเพราะกัดกร่อนแน่ๆนะครับผม โอ้โห ติดเผาไหม้ตายนะครับ ก็ ทีมผมแพ้ไปนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องยอมอยู่ในอันดับที่ 3 ของ ลานประลองไปก่อนนะครับผม จนกว่ายุงร่าง 2 จะเข้ามาก็คิดว่าน่าจะสามารถไต่ขึ้นอันดับที่ 2 หรือว่าอันดับที่ 1 ได้แน่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอ จบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก่อนจากกันไปก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ